What? Sorry. Brawlhalla. All you need is love.
ครับ สวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับ กับ Brawlhalla ใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่แล้ว
ครับก็คลิปในวันนี้ก็จะเป็นส่วนของ event นะครับ นั่นก็คือ Happy Valhallentine นั่นเองนะก็จะเป็น event Valentine ของ Brawlhalla นั่นเองนะครับก็ในส่วนของปี 2023 นะครับ โอเคครับ ก็ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะและจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับ สามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลย หรือที่แบนเนอร์ช่องก็ได้เช่นกันครับ โอเคครับก็ ในวันนี้นะก็จะเป็นอัปเดตมาในส่วนของวาเลนไทน์ 2023 เนาะแล้วก็ขอชี้แจงไว้ก่อนเลยว่า ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้านะ เพราะมันเป็นช่วงเฟสสุดท้ายของเราใช่ไหมคุณเจม
อืม
จะเรียกว่าใกล้เคียงอยู่ก็คือของผมก็ถือว่าใกล้ละ ก็คือการ ใกล้จบละนะก็ประมาณนี้ ก็อาจจะมีอะไรที่ต้องเคลียร์หลายอย่างนะก็อาจจะลงคลิปช้าบ้างหรือว่าลงคลิปน้อยบ้างนะครับ โอเคครับนั้นไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้าง
อืม
โอเคครับมาเรื่องในร้านค้าใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่แล้ว
ก็ร้านค้านี่จะมี skin นะครับ ก็ส่วน skin เก่าๆขอพูดแบบรวดเร็วไปเลยนะครับ เริ่มจากเกกาไม่ใช่
อืม
นะครับอันแรกคือ Date Night Nine นะก็คือเป็น Queen Nine ที่แต่งตัวแบบไปเหมือนผับเลยนะแต่ก็ไม่แน่ใจก็คือแต่งตัวไปแบบเหมือนงาน prom เนาะ นะ
ใช่
ครับต่อไปก็เป็นสุภาพบุรุษอย่างแคสซี่โรแลนด์นะครับ ก็จะเป็นโรแลนด์ใส่สูทข้าวกุหลาบนั่นเองครับ ต่อไปครับก็จะเป็น Eternal Love Bin นะก็จะเหมือนเป็นกรรมเทพเนาะ ประมาณนั้น ต่อไปครับก็คือ Demon Bright Hattori นะฮะซึ่งถ้าเกิดปกติก็จะเป็นหน้าเหมือนฮัตโตริเลยนะครับ แต่ถ้าเลือกตัวจะเป็นแบบ ขอบตาเหมือนสีดำๆเนาะ นะครับ ก็จะเป็นเจ้าสาวปีศาจฮัตโตรินั่นเองนะก็ตามฉายาเขาเลย ต่อไปครับก็คือมิลาสนะครับใน skin ของ Heart of Archer นะ ซึ่งน่าจะเป็นเทพแห่งความรักของอียิปต์ใช่ไหมเนาะ ควรจะ
อ่า
<laughs> ประมาณนั้นนะ ต่อไปครับก็คือสูทเทอร์ลูเชียนนะ ก็เป็นหนึ่ง skin ของลูเชียนที่ค่อนข้างสวยนะ ก็ ใส่สูทเนาะเหมือนแบบค่อนข้างเป็นผู้ดีเลยปะ นะแต่ว่าเขาแต่งตัวค่อนข้างรัดกุมนะครับตามสไตล์ลูเชียนนะ
อืม
ต่อไปครับก็คือ Heartbreaker บาลาซานะ ก็จะเป็นบาลาซาแบบ bad boy ใช่ปะทรงอย่าง bad
ใช้ยังบ่อย
ไม่ใช่ โอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นSecret Admirer ซาเรียนะ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรคู่รับนะ คู่รับก็จะเป็นแบบลับๆนิดนึงนะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ หน้ากากคอซิโดนะ ใครสำหรับเขาอยากใครทันนี่คือก็ไม่เด็กแล้วนะครับ
อืม
ตัดเสียงเอาไว้ได้ว่าตรงนี้ <laughs> ต่อไปนะก็คือในส่วนของเอด้านะก็จะเป็น skin ของ เลิฟเล็กซ์เลิฟเล็กซ์เอด้านะก็จะเป็นเอด้าที่ปืนดอกกุหลาบนะอธิบายไม่ถูกจริงๆนะเซรามูนนะ <laughs> ต่อไปเขาก็จะเป็น Red Roman Red Romance โวโคมนะก็จะเป็นโวโคมแบบเวอร์ชัน ท่านเขา <laughs> ประมาณนั้นก็คือแบบติดหล่อซะแล้วอะตอนนี้
อืม
ประมาณนั้นครับต่อไปก็เป็น skin ที่ค่อนข้างน่ารักใช่ไหมคุณเจม
ใช่
คนที่เป็น skin ก็คือต้องมุงมิงตลอดนะอย่างช็อกโกแลตนะก็คือเป็นคอที่เป็นช็อกโกแลตนั่นเองนะ ต่อไปครับก็จะเป็น เดทไนท์ดักนะก็ไปอยู่กับควีนไนครับ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับก็แต่งตัวเหมือนมาขายลอตเตอรี่ยังไงก็ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
หยอกหยอกต่อไปเขาก็จะเป็น เลโรสคายานะจะเป็นคายาที่เหมือนกามเทพเหมือนกันนะแต่เป็นกุหลาบเยอะๆนะ ต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของวิกเตอร์นะซึ่ง จะเรียกอะไรดีมันเหมือนเป็นแมทช์เขาพูดชื่อกันแมทช์แมเกอร์วิกเตอร์ก็จะเป็นเหมือน ลูกขนูกามเทพเนาะ ประมาณนั้นอะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ คาอีลิติส ยูมิโกะนะก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนกรีกนะถ้าเกิดผมดูแล้วมันแดงเหมือนกรีกนะก็เป็นแบบ สาวนะ ที่มีดอกไม้นะมีปีกนะ แล้วก็ skin ล่าสุดใช่ไหมคุณเจมส์ อย่าง
อืมใช่
Love Bug Wow นะเขาจะรีวิวคร่าวๆนะก็คือเป็นว้าวที่เป็น Ladybug เนาะก็คือเต่าทองนะครับซึ่งเป็นเต่าทองแบบมีความรักซะด้วยนะครับ ซึ่งคำจะเขียนว่า There seem to be a bug in the code ก็แบบทำนองว่าเหมือนจะมีบั๊กเหมือนจะมีบั๊กอยู่ในโค้ดนะมันเป็นการเล่นคำไปในตัวด้วยนะครับ โอเคซึ่งเขาจะเป็นในส่วนของเต่าทองใช่ไหมคุณเจฟ
ใช่
นะครับก็จะมีปีกเหมือนเต่าทองนะซึ่งไม่ใช่ epic skin นะก็ไม่มีเอฟเฟกต์หรอกแต่ว่าพูดให้ฟังว่าลักษณะนะเพื่อคนชอบนะครับแล้วส่วนหน้า interface จะเป็นหัวใจนะครับแล้วก็มี ที่เรียกว่าหงอนได้ไหม เขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม หนวด
หนวด
หนวดไหม
หนวดข้างหน้านะเป็นเหมือนแมลงนั่นเองนะแล้วก็มีปีกเต่าทองแล้วความจริงไอ้ตรงกลางก็เป็นหัวใจกับแขนนะ ประมาณนี้นะสำหรับ skin ต่อไปที่ KO Effect ครับเหมือนเดิมแหละแต่ว่าก็ต้องพูดอยู่ดีนะ XO KO นะก็จะเป็นการที่ เขาเรียกอะไรนะ K แบบ KO Effect ที่จะมีกามเทพออกมาใช่ไหมครับเจมส์ อย่างธนูเนาะ
อืม
ซึ่งหัวของตัวละครจะเปลี่ยนเป็นหัวเดียวกับตัวละครของเรานะอย่างเช่นเราเล่นในส่วนของโมเด็กก็จะเป็นหัวโมเด็กออกมานะฮะเป็นแทนที่ของตัวละครที่อยู่ในตัวอย่างนั่นเอง นะครับก็ ใช่ครับ ก็คำอธิบายก็เขียนมาข้างล่างนะว่า หน้าของตัวละครจะไปโผล่แทนหน้าของคิวปิดใน นั่นเองครับ ต่อไปก็คือโพเดียมของ 2023 เนี่ยจะเป็นธีมแบบเหมือน ทุ่งดอกไม้นะเป็นเหมือนน้ำพุแหละที่มันเป็นดอกไม้ที่มีเต่าทองตอมใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่
ก็ถ้าชอบก็ซื้อได้เลยครับผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับอันนี้ ประมาณนี้นะสำหรับโพเดียมนั้นไปดูต่อที่อันต่อไป emote ครับ emote ก็ เพิ่งมีเนาะเหมือนเมื่อก่อนไม่มีใช่ปะ
อืม
ก็จะเป็น
น่าจะไม่
ไม่คุ้นเลยนะครับก็จะเป็น Give a bouquet นะก็จะเป็นให้ดอกไม้ครับอ่านว่าอะไรนะ
บูเก้ บูเก้
bouquet อ่ะ
ดอกไม้ช่อดอกไม้
อ๋ออ่านว่า bouquet ผมนึกว่าอ่านว่า bouquet โอเค Give a bouquet นะ ก็จะเป็นการให้ดอกไม้นะซึ่ง จากใจเลยใช่ไหมคุณเจมส์
อือหือ
ซึ่งแบบมันดูตลกมากคำที่มันเขียนข้างล่างบอกว่าการให้ ดอกไม้กับเพื่อนร่วมทีมในขณะที่หลังจากที่เขา KO ไปแล้ว2ตัวนะ
อืม
แต่งครับแต่ง <laughs> ก็ ใกล้วาเลนไทน์แล้วครับก็ตามสบายลงวาเลนไทน์ดีไหม
อืม
หยอกหยอกขั้นตัดทางผมก็ลงก่อนนะครับโอเคครับต่อไปก็จะเป็น ไอเทมนะก็คือธนูครับในส่วนของ Cupid Bow นะฮะก็จะเป็นธนูกามเทพนั่นเองครับ เผื่อใครไม่รู้นะขยายความไปหน่อยแล้วก็เห็นว่าเราพูดคำว่ากามเทพเยอะเนาะ กามเทพเป็นเหมือนเทวดาตัวน้อยเนาะที่มีหน้าที่แบบ ถ้าเกิด ตามความเชื่อเหมือนจะทำให้คนรักกันใช่ไหมคุณเจมส์
ประมาณนั้น
โดยการที่จะยิงศรใส่คนสองคนเพื่อให้เขารักกันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะโดยรูปลักษณ์เขาจะคล้ายๆเด็กนั่นแหละ โอเคครับไปต่อที่อันต่อไปนะก็คืออวตารอวตารไม่มีอะไรใหม่ครับแต่ก็พูดเหมือนเดิมนะก็คือ Candy Heart เป็นอวตารในส่วนของการเติมนะซึ่งเป็นอวตารแอนิเมชันที่มีอยู่3รูปแบบที่มันจะหมุนไปหมุนมานะซึ่งว่าก็เทใช้ได้ ต่อไปครับก็ของฟรีเนาะของที่ใช้เงินในเกมจะได้อย่างช็อกโกแลตเบลว่ะก็จะเป็น ช็อกโกแลตรูปหมีนะฮะค่อนข้างน่ารักนะเอาร้านนี้ผมก็ซื้อไว้นานละ ต่อไปครับก็เป็นสีนะสีก็เป็นสีของ Love Stuck นะ ก็ติดอยู่ในความรักนะใช่ป่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจก็ Love Stuck เนี่ยก็จะเป็นสีแนวแดงชมพูเนาะ ก็ เดี๋ยวเหมาโชว์อีกสักหน่อยละกันเพราะครั้งที่แล้วก็เหมาไปแล้วไงหลังไมค์ด้วย หรือเปล่า สำหรับใครที่มีเหรียญแมมมอสนะครับอย่าพลาดไปกดอันขวานะครับไม่งั้นคุณเสียฟรีนะครับ
อืม
ใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่
ค่อนข้างเปลืองเลยนะโอเคครับ เหมาครบละแล้วไปดูในส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าส่วนต่อไปนะก็เป็นส่วนของ title นะครับ title เนี่ยเขาได้แจกตอนเข้าเกมมาเหมือนกันเนาะก็จะเป็นในส่วนของโบเรนไทนะครับอันนี้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยว ขึ้นตอนที่ได้ไว้ด้วยนะ โอเคครับประมาณนี้เนาะ นั้นตัดดูที่สิ่งต่อไปเลยโอเคครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Bow of the Week นะก็อันนี้คือว่าแถมนะเพราะเนื่องจาก มันมีเวลาเหรียญนิดนึงนะโอเค Bow of the Week ของสัปดาห์นี้ก็คือ Scuffy Strike Out นะครับก็คือการที่เราต้องเผชิญหน้ากันเนี่ยเป็นระหว่างปาร์ตี้นะครับซึ่งแบบยืนต่อสู้กันท่ามกลาง เรือมันจะเรียกอะไรดีก็ท่าเกลือแล้วกันนะครับถ้าตามแปลนะก็หานักผจญภัยต่างๆนะแล้วจะหยิบ3ตัวที่มั่นใจที่สุดเลยเพื่อไปสู้กับทีมของศัตรูนะโดยที่เมื่อตัวละครเราแพ้เนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวนะเป็นอีกตัวหนึ่งนะก็ชนะได้โดยการเคโอฝั่งข้ามไปหมดจะเป็นอย่างไรนั่นไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับก็มาอยู่ในเกมแล้ว อันนี้พวกผมกดแรนดอมกันมานะ เพื่อไม่ให้โกงกันไปนี่ขิงทำไมวะ ครับก็ ถ้าแหลกก็ขออภัยนะก็คล้ายๆเดิมครับลืมปิดกูเกิล นะแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสะดวกปิดสักเท่าไหร่นะเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้ไปปิดละ ดูเหมือนเขาจะมอบกับเราแล้วนะครับเนี่ยโอเคครับตา part นี้ไม่ใช่ part ดิคลิปนี้ได้เล่นตาเดียวชัวร์ ดีแล้ว ก็ ออกแล้วหนึ่งเนาะ แล้วก็ เล่นเรื่อยๆก็จะเป็น Strike Out แล้วแหละแค่เล่นเป็นทีมเนาะ ถามว่าเกี่ยวอะไรกับวาเลนไทน์ไหมไม่ครับของแถมเนาะ ก็เร็วๆนี้อาจจะมีคลิปคอนเทนต์อื่นๆบ้างนะ เกมอื่นนะพวกนี้นะหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับ Brawlhalla อาจจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม เขายอมเข้าไปหาเพื่อนเขาเพื่อให้เพื่อนเขาโดนระเบิดนะครับ นะครับผมคนที่ไม่ใช่บอทตายก่อนบอทนะ เฮ้ย นี่แค่บอทเองนะ เฮ้ยเมื่อกี้ interrupt ป่ะครับนะ
อืม
ไม่ได้นะอันนี้วอเตอร์วีนะครับทำ quest พวก part ไม่ได้ นะครับ เหมือนเราลีลาแล้วแต่ไม่ใช่นะมันไม่ตายจริงๆนะ โอเค ประมาณนี้นะขอแค่ชนะได้ก็ได้ตังค์300ใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่แล้ว
นะครับก็อิ่มๆฟรีๆเลยนะครับสำหรับตังค์300
อืม
น่าจะ2ตาด้วยเนาะใช่ป่ะ ช่างต้องชนะ2ตานะแต่เล่นแค่ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งได้ด้วยก็ดีนะครับผม ถ้าเกิดอยากคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรสามารถโพสต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ description นะก็ พวกผมอ่านและตอบอยู่เสมออีกเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์นะครับเหมือนพูดซ้ำเลยเนาะ <laughs> โอเคเอาไป นะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ